เฮ้ยวันนี้อากาศดี ไปรับแฟนดีกว่า อืม เอา ไม่มาจอดรถงี้วะ เอาดู เฮ้ย โอ้โห จะเลี้ยวยังไงเนี่ย เอาขยับหน่อยดิ เฮ้ย เอ๊ะ ขยับหน่อย โอ้โห สามรอบสี่รอบ โอ้โห ของขึ้นเลย เออ จอดรถกันยังไงวะ เออ ไม่อยู่อีก อ้าว นี่ไงเจอแล้ว พี่จอดรถยังไงเนี่ย ทางเข้าทางแยกเนี่ย กฎหมายเขาบอกสิบเมตร นี่ถึงไหมเนี่ยสามเก้ายังไม่ถึงเลยทำไมจอดรถอย่างเงี้ย ขยับเลยไม่ไหวเลย เอาดู ว่าแล้วก็ยังเงียบอีก แล้วถือประจงมาแจตกลงจะยังไงเนี่ยผมพูดมาตั้งเยอะแล้วเนี่ย เอาเอาเอาจะเอางี้ไหม เฮ้ย
ขอโทษครับพี่ รถผมเสียครับ เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังครับพี่ครับ
โอ้โหถ้าพังขนาดนี้ เอาไม่เป็นไรนะ
ครับ
คนไทยด้วยกัน ไปไปไปเดี๋ยวผมช่วย โอ้โถ ผมก็ไม่รู้นะว่าจอดยังไง ขอโทษทีครับ
ครับครับโทษนะครับ
อ่า ครับครับ ไม่เป็นไรครับ